เดี๋ยวผมถามโค้ชเตี้ยหน่อยในฐานะที่อยู่ทางฝ่ายแพทย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
ครับ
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 ในปีนี้เนี่ยได้มี การใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาที่แตกต่างไปกว่าปีที่แล้วหรือที่ผ่านๆมายังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างเยอะครับเราพยายามใช้อุปกรณ์ที่มันมีอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะอย่างเช่นโอเคอย่างในส่วนของวิทยาศาสตร์การกีฬาก็อย่างพวก GPS หรือว่ารูปแบบการฝึกซ้อมเพื่อให้แมทกับ อัตราการเต้นหัวใจบ้างโหลดวันไหนทำยังไง
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนลักษณะว่าเราเองทำงานหนักจริงแต่ว่าอาจจะหนักผิดวัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อ่า
เรื่องของอาหารด้วยนะครับอาหารเราก็พยายามให้ความรู้เด็กๆว่ามันต้องกินอะไร นะครับ
อ่า
เราอาจจะไม่มีสมบูรณ์แบบเหมือนสโมสรอื่นแต่เราพยายาม ให้สุดเด็กเด็กได้เรียนรู้ ด้วยความเป็นพื้นฐานว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ที่ดีมันจะมีอะไรบ้าง นะครับเรื่องการหลับการนอนหรือว่ารูปแบบการฝึกซ้อมเราก็พยายามเน้นเรื่องของ ตัววิทยาศาสตร์การกีฬามา control
ครับ
เรื่องของความเข้มข้นการฝึกซ้อมแต่ละวัน เป็นยังไงนะครับแล้วก็คนไหนที่มันขาด อย่างเช่นมีเช็คเรื่องของ น้ำหนักและก็ มวลไขมันว่า ใครเยอะ ในระหว่างทางเนี่ยก็ต้องทำงานหนักกัน
อืม
นะครับเพราะทุกอย่างแล้วมันคืออาชีพอะครับถ้าเมื่อไหร่คุณ control ตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ส่งผลต่อ performance ที่อยู่ในสนามอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พอ performance ไม่ดีคนที่ซวยก็คือโค้ชครับผลงานไม่ดีมัน
อ่า
ก็ไล่กันเป็นโดมิโนกันไป นะครับ
อืม
ครับก็คง ต้องให้กำลังใจนะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
concept ที่เราก็พยายามความจริงเราก็เคยเจอกันมา ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วนะครับ
ครับ
ก็คงได้เห็นที่ผมพยายามจะพูดกับเด็กๆอยู่เสมอนะครับว่า
อืม
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำทีมเนี่ย เด็กเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจ เพราะว่าเราไม่สามารถจะอยู่กับเด็กได้ตลอด
อืม
ใช่
นะฮะไม่สามารถอยู่กับเด็กได้ตลอดไม่สามารถที่จะป้อนอาหารเข้าปากเขาได้ทุกมื้อ
อืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเขาทั้งหมดนะครับแล้วก็
ครับ ก็
จริงๆแล้วในเรื่องนี้ผมคิดว่าสมัยเนี้ยเป็นสมัย เขาเรียกว่าสมัยรุ่งเรืองของนักฟุตบอลที่ถ้าหากว่าเขามีพละกำลังที่ดี performance ที่ดี
ครับ
มันคืออนาคตเพราะมันเป็นอาชีพนะฮะ
ใช่
เพราะว่าถ้าหากว่า หลุดจากการเป็นตัวจริงหลุดจากการเป็นทีมชาติหลุดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเท่ากับเงินหายนะ
อืม
ใช่
ฮะเงินหายนะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เรื่องพวกนี้ผมว่าต้องฝากฝังกับเด็กๆเลยว่า มันเล่นเพื่อใครความจริงเล่นเพื่อตัวเอง
ครับ
นะไม่ใช่เล่นเพื่อโค้ชเตี้ย <laughs> ไม่ได้เล่นเพื่อสโมสรนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยคือ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
จะต้องเล่นเพื่อตัวเองและแน่นอนเมื่อตัวเองเล่นได้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะไประดับอื่นๆต่อไปแล้วมันก็เป็นผลพลอยได้ที่จะทำให้ทีมชาติทีมอะไรก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ
อืม
ครับครับ
ครับอ่า
ก็ยังคงแนวทางเรื่องของเอาทุกอย่างของวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นที่ตั้งก่อนนะครับแล้วก็พยายามให้เด็ก
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกแหละเราป้อนไม่ได้แต่ว่า เราถ้าทำได้จะป้อนที่ปากอะแต่ว่า แบบนั้นมันก็ดูเป็นเด็กไปก็เลยเราให้ความรู้ครับ
อืม
ให้เขาโตด้วยตัวเองมันง่ายกว่า ถ้าเขาโตด้วยตัวเองเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแล้วครับ เพราะนั้นก็คือนาทีนี้เนี่ยมันก็ต้องทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว มันเหมือน นักฟุตบอล มีร่างกายเป็นอาวุธครับ ถ้าร่างกายคุณไม่ดีก็จบ
อ่าถูกต้อง อ่าฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ อีกอย่าง
ในเรื่องของการแข่งขัน
เออ ฮะ
มันคุณทำงานไม่ได้ก็
ครับ
อยู่ลำบากนะครับ
ครับครับ อ่า ที่หมอว่า
เราไม่พอดีเห็น โค้ชเนี่ยใช้คำว่ามีร่างกายเป็นอาวุธ แล้วก็อยากจะเสริมคำว่านักฟุตบอลมีความรู้ก็เป็นอาวุธเหมือนกันนะฮะเพราะ
อืม
ใช่ใช่
ว่า จะรู้ว่าจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงไปสู่ตัวเขาทั้งหมดเลย
ใช่
ครับ
ครับ
อืม นะ อ่าพี่